นเดืาลับตานมสิค yeah, ุเจะหัวบ่อนนบ่ให้กินกู้ลยไิกกระบานเราเด้อไม่ใช่ซุมเอ้ยสองคำเอ้ยเราแแกแกจังข้านี้สิเหตุไทยเหตุหน้าได้จากคนสาโน่ก็คือมาวอกจังสันหลานทีุ่มมันมามี แกมีแห้งขึ้ตอนสาวๆเด้อตอนสาวๆตอนนี้เอาไปเต้นเนียนเต้นกาสะพายสัูหงุยอยดอยู่ตั้งกระเต้นหน้าเลยแต่เดินยืกันยังไหวอยู่เลยอ้ยโอโอ้โอโอ้โอ้โอ้ยอ้ไโอ้อ้าโ้ยกอ้ย้ทอดบัก้ดอัยโย อั่นนี่บักสิตได้ละน้องจุงเอ๋ยผู้บ่าวเจ้าตีสิมาสิกระดูกไส้คอยลันตัวเจ้าก็มีลูกไส้น่นของดีแล้วมันไปยุใส่หละนี่มันไปเรียนหนังสืออยู่กรุงเทพตะโดนแล้วปานนี้มันมีลูกมีเมียเราละโอ้ยหลงหลงเลืจังเจ้านี่ยกฤติฝากผีฝากไข่เจ้าได้บ่เนาะทีฝากที่หนังละน้องจุงเอ๋ยฝากเงินเที่ยว มีหน้าอยู่แปลงหน่อยทำนี้ฝากให้มันเห็นหน้าต่อจากไข่เด้อคอสำคัญคอยบอกคยได้บอกอีกอย่างมันจะเสียเลยตาสิบอกอีอย่างก่อนไข่สิตตายปากบอกมันแล้วเด้อ ก็หักมันหลายโน่นเดาลับตาเมียสีชมเจ้าบ่นอนบ่ให้กินกล้วยเมีไปห่วยหาสอนตาซิวเก็บตาซิวมาใส่แกงเห็ดไปใส่เบ็ด